สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการจากทางสถานีค่ะ สำหรับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้มีดังนี้ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกกำหนดมาตรการเข้มเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และนักท่องเที่ยวตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกกำหนดมาตรการเข้มเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ พันตำรวจเอกปรัชญาใบเตะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกห่วงการใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เน้นยึดการปฏิบัติตามแนวทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 4 มาตรการประกอบด้วยมาตรการป้องกันและปราบปรามมาตรการป้องกันเหตุการณ์ก่อความไม่สงบในพื้นที่มาตรการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและมาตรการประชาสัมพันธ์พร้อมทั้งสั่งการให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทั้งก่อนระหว่างและหลังสงกรานต์อีกทั้งเพิ่มมาตรการเข้มการบังคับใช้กฎหมายช่วง 7 วันอันตราย 11-17 เมษายน 2566 ด้วยการรณรงค์เมาไม่ขับคาดเข็มขัดนิรภัยขับช้าๆไม่ประมาทสวมหมวกกันน็อกไม่เล่นโทรศัพท์ขับรถตามไฟจราจรไม่ขับรถย้อนสอนทางง่วงให้หยุดพักโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะบูรณาการการปฏิบัติร่วมกับเครือข่ายภายใต้ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์อำเภอสุไหงโกลก พันตำรวจเอกปรัชญาใบเตะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกเน้นย้ำว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์หน่วยกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมีการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนและจุดป๊อปอัพในเขตเมืองชั้นในชั้นนอกครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบตำบลสุไหงโกลกและตำบลปาเสมัดอีกทั้งพร้อมอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเพื่อร่วมสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการค้าเมืองชายแดนช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้คึกคักมากยิ่งขึ้น